HDMI to VGA ครับสำหรับต่อช่องพอร์ต HDMI ไปพอร์ต VGA ครับ วิธีการไม่ยากครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ โดยปกตินะครับกล่องอุปกรณ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง Android หรือกล่องอะไรนะครับ จะมีพอร์ต HDMI ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จัดการง่ายๆเลยครับนำสายอุปกรณ์ของเรานะครับผมครับ VGA นะครับ HDMI to VGA นะครับผมเสียบไปที่พอร์ตของอุปกรณ์นะครับ อีกด้านนะครับจะเป็นพอร์ต VGA นะครับ แล้วก็หาสายมอนิเตอร์เก่านะครับ สายจอภาพเก่าๆนะครับ เอามานะครับ เสียบตัวอุปกรณ์นะครับ เข้ากับพอร์ตได้เลยครับ ครับรูนี้นะครับรูเสียงนะครับ เอาไว้สำหรับเสียบสายนะครับ สายเสียงนะครับ RCA นะครับ สายเสียงก็แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ เสียบไปเลยครับ แค่นี้ก็ครับเรียบร้อยครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันครับขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สะดวกง่ายเลยครับ วิธีแก้ปัญหาง่าย ๆนะครับ ทีนี้เราก็มีทีวีดูได้แล้วครับ โดยผ่านมอนิเตอร์ครับ